ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .หก ทับหนึ่งแล้วก็ทับสอง อ่า ชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็เปลี่ยนเรื่องใหม่แล้วนะ เรื่องความก้าวหน้านะคะ ทางเทคโนโลยีอวกาศนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วครูสอนเกี่ยวกับอุปราคาไป จำได้ไหม อ่า เดี๋ยวครูจะทวนให้นะคะ ท้ายๆชั่วโมงก่อนอ่ะ ทีนี้มาดูความก้าวก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศ มันหมายความว่าอะไร อันนี้จากภาพนี้เลย เทคโนโลยีอวกาศ ความก้าวหน้าของเขานะ มันก็คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถสร้างอุปกรณ์ที่ทันสมัย จากภาพนี้เห็นไหมคะ กล้องเห็นไหมคะ ดาวเทียม จรวดอะไรต่ออะไร อ่ะ ถ้ายังงงมาดูภาพต่อไปก่อน ภาพนี้นะ อ่ะดู ที่เป็นเทคโนโลยีอวกาศนะคะ ก็จะมีกล้องโทรทัศน์ อ่า เท telescope นะคะ ภาษาอังกฤษนะ กล้องโทรทัศน์เขาไว้ทำอะไรคะ โทรทัศน์ตัวนี้นะ เขาก็เอาไว้ดูวัตถุในท้องฟ้า อ่า ประมาณนี้นะ ดูดาวก็ได้ ดู ดูอะไรอีกคะ ดูดาวเคราะห์ ดูสุริยุปราคา ดูอะไรก็ได้ที่ เออ อยู่บนท้องฟ้า ส่องดูวัตถุบนท้องฟ้า ซึ่งคนที่พัฒนาแล้วก็สร้างกล้องโทรทัศน์ที่ไว้ดูดาวนี้ หรือดูวัตถุท้องฟ้านี้ ชื่อว่ากาลิเลโอ กาลิเลโอ ถ้าชื่อเต็มๆคือกาลิเลโอ กาลิเลอี นะคะ จำให้ได้นะ ใครเป็นผู้ผลิตกล้องโทรทัศน์ ตอบว่ากาลิเลโอ นะคะ อ่ะ ต่อไปนะ เทคโนโลยีอวกาศ อ่า อันต่อไป กล้องโทรทัศน์อวกาศ ฮับเบิล อันนี้เขาจะส่งขึ้นไปบนอวกาศ ส่วนเมื่อกี้จะอยู่กับโลกเรา จะใช้พลังงาน เอ่อ เซลล์สุริยะ ซึ่งจะมีปีกตรงนี้ค่ะ เป็นแผง แผงเกี่ยวกับเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ มีแบตเตอรี่ไว้ อ่า เขาบอกว่า เอ่อ มีแบตเตอรี่ใช้แล้วก็สามารถส่องไปได้ไกลถึง หนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปีแสน ซึ่งไกลมากนะลูก อ่ะ ต่อไป ยานอวกาศนะ ภาพนี้เป็นเทคโนโลยีอวกาศ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อส่งไปสำรวจสิ่งต่างๆในอวกาศ อ่า นักเรียนมาดูยานอวกาศที่อันนี้นะคะ ยานอวกาศที่มีนักบินอวกาศบังคับไป แต่อีกภาพนี้นะคะ ภาพทางขวามือคุณนี่ เป็นยานอวกาศที่ไม่มีนักบินบังคับนะคะ นี่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีอวกาศ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะ คือจรวด จรวดเนี่ยเป็นพาหะที่นำยานอวกาศออกไปนอกโลก เห็นไหมคะ แต่ว่าจรวดเนี่ยข้อเสียคือใช้ได้ครั้งเดียวนะคะ ก็จะเปลืองงบประมาณนะ ทีนี้เขาก็เลยประดิษฐ์อันนี้ค่ะ กระสวยอวกาศ เป็นยานอวกาศชนิดหนึ่งสามารถเดินทางไปกลับระหว่างโลกกับอวกาศได้หลายครั้ง ซึ่งดีกว่าจรวดนะลูก เขาเรียกว่ากระสวยอวกาศ ส่วนอันนี้เป็นดาวเทียม อ่า ดาวเทียมเนี่ยเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่โคจรรอบโลก ใช้เพื่อการทหาร การสื่อสาร การรายงานสภาพอากาศ เห็นไหมคะ ดาวเทียม สำรวจอวกาศ เออ ด้าน แต่ละด้านนะลูก ดาวเทียม อ่า ต่อไปสถานีอวกาศ นักเรียนดูนะ เขาบอกว่ายานอวกาศขนาดใหญ่โคจรรอบโลกให้มนุษย์ใช้เป็นที่พักและทำงานวิจัยทดลองต่างๆนอกโลกได้ เนี่ยค่ะ สถานีอวกาศนานาชาติ เอ่อ มนุษย์สามารถใช้ได้นะคะ ซึ่งอยู่ในนี้เลย แล้วก็ทำวิจัยการทดลองได้อยู่นอกโลกนะคะ เนี่ยคือความก้าวหน้าด้านด้านเทคโนโลยีอวกาศ อ่ะ ทีนี้ ครูจะทบทวนในนี้ก่อน ใบงานมันจะมีสองใบ ใบแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปราคานะ การเกิดระบบสุริยะ ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษ การเกิดสุริยะ สุริยุปราคา แล้วก็จันทรุปราคา ครูให้ใบงานเปล่าไปนะ แต่นี้ครูจะเอามาเฉลยก่อน เผื่อนักเรียนจะงง ก็ให้นักเรียนเขียนการเกิดสุริยุปราคากับการเกิดจันทรุปราคา มันเกิดยังไง ก็ใช้หลักการเกิดเงา นักเรียนก็ อ่านี่ดวงอาทิตย์ส่องมาที่โลก นักเรียนก็ ลากมาที่โลกตามภาพนี้เห็นไหมคะ อ่า สองฝั่งเลย แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะคะ อ่า ก็อีกเส้นหนึ่งนะ อ่า แล้วก็จะเกิดเงามืด เห็นไหม เงามืด เงามัว ตรงภาพนี้นะคะ เห็นเลย ตรงกลางนี่เรียกว่าดวงจันทร์ หนูก็ใส่ลงไป ตรงนี้ก็ต้องดวงอาทิตย์แน่นอน ส่วนตรงนี้เป็นโลก เห็นไหม ระบบสุริยะ เอ็ม ขอโทษค่ะ สุริยุปราคา จะมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง แค่นี้เองนะคะ ส่วนจันทรุปราคา อ่ะ ให้เราใส่ไปก่อน อันนี้แน่แน่นอนดวงอาทิตย์ ตรงกลางเป็นโลก หลังสุดเป็นดวงจันทร์ การเกิดจันทรุปราคาก็จะเกิดกลางคืน สุริยุปราคาเกิดกลางวัน ก็วาดเหมือนกัน เหมือนกับภาพเมื่อกี้ อ่ะ นักเรียนก็วาดนะคะ เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่ง เส้นที่สอง ก็ลากมานะคะ อ่ะ แล้วก็จะเกิดเงามืด ที่บังสนิทเลยก็คือตรงนี้ อ่ะ แล้วก็เงามัว เงามัวก็อยู่รอบๆข้างนอกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไป อันนี้ไม่ยากเลย พอได้นะคะ อันนี้ลองทบทวนนะคะ ของของเก่าของเดิมที่เรียนกัน สำหรับใบงานนี้ก็จะเป็นเรื่องที่คุณครูสอนเมื่อกี้นี้เอง เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศ อ่ะ อันนี้ก็ไม่ยากเพราะว่าเขาให้เรื่องราวมาเห็นไหมให้มาให้มาหมดเลย แล้วให้เรามาเลือกใส่ว่าอะไรเป็นเทคโนโลยีอวกาศ อันไหนไม่ใช่เทคโนโลยีอวกาศ เห็นไหม ดาวเทียมกล้องโทรทัศน์ ยานอวกาศจรวด อันนี้เป็นเทคโนโลยีอวกาศ ส่วนที่ไม่ใช่ กล้องถ่ายรูป กล้องส่องทางไกล กล้องจุลทรรศน์ โดรน เครื่องโบเครื่องบินนะคะ ไม่ใช่เครื่องบน โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ ที่ครูพูดมาเนี่ยคือไม่ใช่นะลูก นักเรียนต้องสังเกตดีๆ บางคนจะไปบอกว่าเครื่องบินโดรนนี่เป็นเทคโนโลยีอวกาศ อ่า ไอ้พวกนี้มันยังไม่ใช่ความก้าวหน้านะคะ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอวกาศที่ครูสอนไปเมื่อกี้ เอาเฉพาะตรงนั้นนะ นึกออกนะคะ อันนี้นักเรียนทำเองนะ ส่วนตรงนี้ เทคโนโลยีอวกาศมีประโยชน์อย่างไร อ่ะ ตรงนี้อีกสามข้อ เนี่ย อ่ะ อันนี้ครูสรุปให้ก็ได้ เขาบอกว่า แต่เขามีเรื่องราวมาให้ มันก็ไม่น่ายากนะลูก อ่ะ ไม่ครูเฉลยไปเลยก็ได้ อ่า โดยดาวเทียมเพื่อการสื่อสารมีหน้าที่สำคัญในเรื่องการรับส่งคลื่นวิทยุ แล้วนำไปใช้ในด้าน อ่า การสื่อสารกับการคมนาคม อ่า ใช้ในเรื่องของการสื่อสาร เพราะว่า เพราะว่ามีคำว่าการสื่อสาร ก็เอามาใส่นะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ เอามาแล้ว ก็ขีดออกไป เช่นอะไรบ้างเกี่ยวกับการสื่อสาร สัญญาณวิทยุโทรทัศน์ สัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต อ่ะ วิทยุโทรทัศน์ โทรศัพท์อินเทอร์เน็ต หมดไป ส่วนข้อที่สอง อ่ะ โดยดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา อุตุก็คือเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศ อ่า ส่งสัญญาณภาพถ่ายทางอากาศที่ประกอบด้วยข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยา เช่น นี่ ที่มันเกี่ยวกับกรมอุตุ ก็จะมีเกี่ยวกับเมฆ ความแปรปรวนของอากาศ ความเร็วลม ความชื้น อุณหภูมิ ใช้เรื่องการพยากรณ์อากาศนะคะ กรม เอ่อ เกี่ยวกับดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ซึ่ง อ่ะ ใช้ในเรื่องการพยากรณ์อากาศ เอาออกไป พยากรณ์อากาศก็ต้องเกี่ยวกับเมฆ เอาออกไป แปรปรวนของอากาศ ความเร็วลม ความชื้น อุณหภูมิ เอาออกไปให้หมดเลย เห็นไหมคะ ข้อที่สาม ทำให้ทราบข้อมูลทั้งหมดด้านธรณีวิทยา นิเวศวิทยาเป็นประโยชน์ ด้านการเกษตรและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้ทราบข้อมูลทั้งทางด้านธรณีวิทยาก็คือเกี่ยวกับดินนะคะ ธรณี นิเวศ ระบบนิเวศวิทยาก็คือเกี่ยวกับป่าไม้ อ่า ประโยชน์ด้านการเกษตร ทรัพยากรธรรมชาติ ก็เหลืออยู่อันเดียวก็คือใช้ในเรื่องการสำรวจเกี่ยวกับทรัพยากร แล้วก็เอามาเติม แค่นี้เองค่ะ ไม่ยาก อ่า ลองทำดูนะลูก ป หก แล้ว สองใบงานเท่านั้นนะคะ แล้วครูก็จะส่งใบงานเปล่าไปแบบนี้ เนี่ย อ่ะ ดูนะ ถ้านักเรียน อ่า ทำไม่ได้นักเรียนก็ไปเปิดฟังไปดูคลิปที่ครูสอนเมื่อกี้ ครูก็เฉลยแล้วด้วย นักเรียนก็ไม่ยากละ เนี่ยค่ะ การเกิดอะไร นักเรียนใส่ไปสุริยุปราคา การเกิดจันทรุปราคา ใส่ไปเลย เห็นไหม แล้วนี่คือดวงอาทิตย์ อ่า ดวงจันทร์ ใส่ไปโลก อ่า ใส่ไปก่อน ดวงอาทิตย์ โลก ดวงจันทร์ ก็ใส่ไปก่อน ตรงนี้ให้มาแล้วเงามืดเงามัว เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องโยงเส้นให้ถูกนะลูก ถ้าโยงไม่ถูกยังไงไปดูนะคะ กลับไปดูในคลิปได้ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ใบเปล่าเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ลองทำเองได้นะคะ ตรงนี้ ถ้าฟังฟังให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาทำก็ได้ แต่ถ้าใครอยากฟังไปทำไปก็ไม่ว่านะคะ นักเรียนค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ป.หก ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้านะลูกนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน